RoV ที่เล่นแล้วโดนด่าให้เสียงภาษาไทยโดย XYZTV ข้อมูลเหล่านี้ทำเพื่อความสนุกนะครับ อันดับที่ 4 โจ๊กเกอร์ สำหรับเจ้าตัวโจ๊กเกอร์นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เล่นแล้วโดนด่าเช่นกันนะฮะเพราะ skill ของมันที่ค่อนข้างจะรุนแรงเอามากๆ แล้วก็มี stun อีกด้วยนะครับคุณผู้ชม เรียกได้ว่าตัวนี้ก่อกวนฝ่ายศัตรูได้อย่างราบคาบเลยทีเดียว ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามหัวร้อนขึ้นมาต้องพิมพ์ด่าแน่นอนเลยครับคุณผู้ชม แล้วถ้าโจ๊กเกอร์ทีมไหนที่เดินแจกแล้วเล่นกากๆฝ่ายที่อยู่ทีมเดียวกันก็คงพูดออกมาว่า
พ่อมึงไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
นั่นแหละฮะพ่อแม่พี่น้อง อันดับที่ 3 ซานิส ก็ต้องเข้าใจนะครับผมว่าทีมไหนมีซานิสเนี่ยต้องเรียกเปลี่ยนตัวกันอย่างแน่นอนเลยนะครับคุณผู้ชม เพราะจุดเด่นของเจ้าตัวนี้นั่นก็คือฟาร์มนั่นเอง ฟังไม่ผิดดูไม่ผิดฮะฟาร์มจริงๆสำหรับทีมไหนนะครับที่มีซานิสไปเล่นในทีมแล้วนะครับผมก็ต้องเรียกได้ว่าแจกกันละนาวเลยนะครับคุณผู้ชม เพราะสำหรับเจ้าซานิสเนี่ยก็เรียกได้ว่าเกิดยากเกิดเย็นเอามากๆ skill ของมันเนี่ยก็มีเด่นอยู่ที่จุดเดียวนั่นก็คือวิ่งไวนั่นเองนะครับคุณผู้ชมสำหรับส่วนตัวแล้วนะครับ ตัวนี้ก็มีดีอยู่อย่างนะครับผมดีอะไร ดีที่หูอย่าผวนนะครับ อันดับที่2แวนเฮลซิงสำหรับตัวนี้นะครับก็เรียกได้ว่าฉายาของเขาก็คือ พระเอกตลอดกาลนั่นเอง พระเอกตลอดกาลแต่ทำไมคนเขาถึงด่ากูจังวะไอ้เหี้ยก็สำหรับตัวนี้นะครับใครที่เล่นโหมดจัดอันดับก็จะรู้ดีนะครับผมว่าสำหรับตัวแวนเฮลซิงนั้นไม่เหมาะแก่การลง rank เป็นอย่างมากนะครับผมเพราะเนื่องจากเป็นตัวที่บางแล้วก็ skill ไม่ค่อยที่จะโอเคสักเท่าไหร่ ถ้าใครอยู่ในหน้าเลือกตัว แล้วมีคนกดแวนเฮลซิงขึ้นมา ก็ต้องเรียกได้ว่าเปลี่ยนตัวเธอไอ้สัตว์ ซึ่งสำหรับเจ้าแวนเฮลซิงนะครับก็มีดีอยู่อย่างเดียวนะครับผมนั่นก็คือมันสามารถเล่นเป็นเวทได้นะครับคุณผู้ชม อันดับที่ 1 ยอน อันดับที่ 1 ของเรานะครับก็เป็นตัวอะไรไปไม่ได้นอกจากท่านเทพผู้นี้นะครับ นั่นก็คือเทพยอนนะฮะก็สำหรับเจ้าตัวยอนนะครับก็ไม่ต่างอะไรจากไอ้แวนเฮลซิงเมื่อกี้นี่เลยนะฮะเรียกได้ว่าถ้าใครเห็นยอนแล้วต้องนึกถึงเขาผู้นี้แน่นอน ต่อยเซมเบ้ถ้าทีมไหนมียอนนะครับผมก็เรียกได้ว่าชะตาก็ไม่ต่างจากไอ้แวนนะฮะเรียกได้ว่าเข้าเกมปั๊บถ้ายอนตายคนแรกปั๊บโดนพิมพ์ด่าว่ากากไปแล้วนะฮะคุณผู้ชมเพราะ skill ของเขาที่มีชื่อว่า Sun the Field Field the Sun อะไรเนี่ยแหละฮะซึ่งทำ damage ได้ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชม ยิงทีนี่กว่าจะโดนเนี่ยก็เรียกว่ายากเอาการนะฮะ skill หนีก็ยังไม่มี ก็เรียกได้ว่าเทพยอนของเรานั้นก็จัดอยู่ในอันดับที่หนึ่งที่เล่นแล้วโดนด่านะครับผมถ้าใครเล่นกากก็โดนด่าไปนะ
พ่อมึง
แต่ถ้าใครเล่นเทพก็เกิดก็โดนชมไปว่าเก่งแล้วล่ะฮะ และนี่ก็คือ4อันดับของเรานะครับที่เล่นและโดนด่านะครับผมก็สำหรับท่านใดที่ชอบตัวอะไร หรือมีความคิดที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ